ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN มีใครที่คลั่งการดูซีรีส์แนวจอมยุทธอะไรพวกนี้บ้างไหมครับ แน่นอนว่าผมคือหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะพามาดูกับซีรีส์จีนกำลังภายใน ที่ผมเชื่อว่าเหล่าผู้ที่คลั่งไคล้จอมยุทธน่าจะชอบกันแน่ๆ ส่วนจะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เป็นซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ที่หยิบเอาเรื่องราวของเทพนาจามาสร้างเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด เหล่าอภินิหารการต่อสู้สุดตื่นตาตื่นใจ ให้ผู้ชมได้ร่วมลุ้นไปกับการผจญภัยของนาจาและเหล่าพวกพ้อง เมื่อโลกต้องประสบทุกข์เข็ญเพราะปีศาจชั่วออกมาอาละวาด นาจาและเสี่ยวหลงนี่จึงร่วมมือกันเดินทางตามหาของวิเศษทั้งห้าเพื่อเอามาใช้ต่อสู้กับราชันปีศาจให้ความสงบกลับคืนมาอีกครั้งแก่โลก ซีรีส์จีนสุดมันที่สร้างมาจากนิยายเรื่องดัง ทุบกระแสสร้างยอดวิวสูงสุดกว่า สี่พัน ล้านวิว นำแสดงโดยดาราชาวจีนชื่อดังมากมาย พร้อมด้วยไอดอลหน้าใหม่จากวง เอ็กซ์ ไนน์ มาร่วมแสดง โดยเรื่องราวการต่อสู้และการผจญภัยของเซียวเหยียนจอมยุทธหนุ่มที่เคยมันฝึกฝนวรยุทธเพื่อจะกลับมาล้างแค้นและกอบกู้ชื่อเสียงให้วงตระกูล ส่วนเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงนั้นก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ในเรื่องสับประยุทธ์ทะลุฟ้า ซีรีส์กังฟูเรื่องราวของห้าหนุ่มสาวชาวฮ่องกงที่ทิ้งเรื่องราววุ่นวายมาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ที่สำนักบูตึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนเขาสูงเร้นลับในแผ่นดินใหญ่ ที่นี่นั้นนอกจากจะได้พัฒนาทางร่างกายและจิตใจแล้วพวกเขายังได้พบทางแก้ปมปัญหาที่ยังค้างคาใจอยู่อีกด้วย ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นอย่าลืมไปติดตามกันได้ในเรื่องคนจริงศิษย์บูตึง ซีรีส์แนวกังฟูกำลังภายในเรื่องราวของหนุ่มนักสู้ที่พลัดพรากจากครอบครัวไปนานหลายสิบปี เมื่อได้กลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง ที่ที่เขาเคยอยู่กลับเปลี่ยนกลายเป็นเมืองอันตรายไร้กฎหมาย เขาจึงต้องรวบรวมก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อปราบอันธพาลในถิ่นอันตรายแห่งนี้ให้หมดสิ้น พร้อมๆไปกับตามหาตัวน้องสาวที่หายไป เป็นซีรีส์เรตติ้งสูงประจำปี สองพันสิบหก แถมยังกวาดรายได้และคำชมมากมาย นำแสดงโดยรูโก้เฉิน หูติงชิน และเบนจามินเหยียน ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ในเรื่องโคตรคลั่งเมืองคนเถื่อน หนึ่งในสุดยอดซีรีส์จีนกำลังภายในประจำปี สองพันสิบเจ็ด เรื่องราวของสองเทพอรหันต์ที่ต้องลงมาทำภารกิจตามหาของศักดิ์สิทธิ์บนโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานเฮฮาทุกตอน นำแสดงโดยดารานักแสดงชื่อดังอย่างเจ้าจัวเหวิน ฉูย่าชิน และเจ้าหานหยิงซือ ซีรีส์แนวกำลังภายในที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องก้านสือจิวเมยของเสี่ยวอี้ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความรักก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นความแค้นจนนำไปสู่เหตุการณ์นองเลือดระหว่างเจ็ดผู้เยี่ยมยุทธและซุยหงเสาสาวงามแห่งพรรคมารนำแสดงโดยจ้างติงหานช่วยเผิงฉินเสวี่ยและช่งเหมินอุ๋ย จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องที่ผมชอบอย่างเช่นปรมาจารย์ลัทธิมารอะไรพวกนี้แต่ถ้าจะมัดรวมกันให้หมดเวลาคงไม่พอเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสจะทำต่อให้และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it.